มาสู่ session ที่ 2 นะคะ โดยมีน้องอาร์ม กิรเดช อธิบาลรัตน์ของเราก็คือถามว่าวันนี้ลงไปซ้อมมาเป็นไงบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ ดีใจต้องบอกก่อนว่าดีใจมากที่กลับมาเล่นในเมืองไทยอีกครั้งนะครับ ได้เจอพี่ๆได้เจอเพื่อนๆแฟนกอล์ฟชาวไทยที่มาให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่น่าตื่นเต้น ส่วนฟอร์มการเล่นก็อยู่ในช่วงที่ถือว่ามาถูกทางดีกว่าครับว่าทั้งร่วมงานกับเทรนเนอร์คนใหม่ ทำ physical ดีขึ้นร่างกายพยายามทำร่างกายให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ยังมีแต่ต้องบอกทุกครั้งก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะผมว่ามันก็ยังมีอาการบาดเจ็บ ที่แทรก อยู่ใน process ของสวิงอยู่ตลอดเวลาอาร์มเองตอนนี้ พยายามจะ manage ตัวเองแล้วก็เล่นเล่นอยู่กับมันให้ได้เปลี่ยนสวิงให้มันเข้ากับ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่
Thank you. And I know you've been out on the course this morning. How was practice, and is Black Mountain a venue that suits your game?
ก็วันนี้ไปซ้อมเป็นไงบ้าง
วันจริงๆอาทิตย์นี้ ที่ผมมีประวัติที่ค่อนข้างดีกับ Black Mountain นะถ้าเกิดว่าเราลองดู ถ้าผมจำไม่ผิดผมเล่นที่นี่ประมาณ 2 ครั้ง 1 ครั้งแรกที่เล่นเนี่ยน่าจะแพ้ไป 1 stroke ไม่ได้เข้าเพลย์ออฟจบที่ 2 ในรายการของ ไม่แน่ใจเป็น AsianTour หรือเป็น European Tour เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่เล่นก็น่าจะเป็นแมตช์รายการของโปรธงชัยใจดีอาร์มเองก็ชนะที่นี่ด้วย ซึ่งถ้า 2 ครั้งถ้าพูดแล้ว top ได้ที่ 3 1 ครั้งกับได้ที่ 1 1 ครั้งเนี่ยผมว่า มี record ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ สนามนี้มันต้อง on ถูกจุด รู้จุดผิดพลาด แล้วก็ถ้ามีถามว่ามีหลุมทำแต้มเยอะไหมในสนามนี้มีเยอะมาก อาจจะเห็นคนตีสกอร์ต่ำๆแล้วก็อาจจะเห็นคนที่ตีเกินได้ เพราะว่าถ้าเรา aggressive มากเกินไปเนี่ย ก็ ถ้าผิดพลาดเป็นสนามที่ทำโทษได้หลายแต้ม
Since the start of the year, you've teed up in Saudi, Thailand, Singapore, now back in Thailand again. How important is it for you to play here in Asia?
ก็หลังจากที่น้องอาร์มนะคะตระเวนไปซาอุดิอาระเบียประเทศไทยสิงคโปร์แล้วก็กลับมาประเทศไทยอีกเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงครับที่ได้เล่นกลับมาเล่นในเอเชียอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่าตอนนี้ผมต้องบอกว่า <coughs> ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ตัวเอง peak ที่สุด แล้วก็คิดว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่เล่นกอล์ฟแล้วมีความสุขที่สุดในเรื่อง 2-3 เดือนที่ผ่านมา เพราะว่าได้กลับมาเล่นทัวร์ที่บ้านเกิดนะ ผมว่า AsianTour ก็เป็นทัวร์แรกที่ผมเล่น และมีโอกาสมาเล่น ใน 4 รายการแรกของปีเนี่ยผมเล่นในเมืองไทยถึง 2 รายการ ซึ่ง มันเหมือนได้กลับมาเจอครอบครัวเจอพี่น้องได้ spend time กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน โดยเฉพาะผมใช้เวลาซ้อมอยู่กับพี่พรมเยอะเนี่ยก็ ก่อนหน้านี้ซ้อมอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่พอได้มาแข่งขันในรายการเดียวกัน ผมรู้สึกมีความสุขไม่ว่าจะวันที่ดีและไม่ดี มันก็มีรอยยิ้มแล้วก็มี passion ในการทำงานมากขึ้น แค่รู้สึก enjoy กับงานตรงนี้ ก็ในเมื่องานเริ่มดีขึ้น เริ่ม enjoy เริ่มสนุกกับการทำงานถามว่ามันก็น่าจะมีผลงานอะไรตามมา
And in particular, what does it mean to you to have the opportunity to play here in Thailand as well?
คราวนี้ให้เจาะลึกเลยครับว่าการได้เล่นในเมืองไทยมีความสำคัญยังไงกับอาร์มครับ
ก็ สำคัญการเล่นในเมืองไทยอ่ะ อาร์มแค่รู้สึกว่าอาร์มได้เล่นต่อหน้าแฟนๆกอล์ฟที่คอย support เรา support นักกอล์ฟไทยทุกคนได้เล่นกับได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนที่ปกติเองเราเองเจอกันน้อยมากแทบจะก็ต้องเป็นงานแข่งขันกอล์ฟเท่านั้นเดินทั่วไปในห้างเราคงไม่ได้เจอกัน คือมันน้อยมากที่อาร์มจะได้กลับมาเจอนะในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาอาร์มแทบไม่มีโอกาสได้เจอเลย ก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิม แล้วก็ได้กลับมาแข่งในบ้านเราอาร์มว่ามันน่าจะเพิ่มการท่องเที่ยวให้บ้านเรามันดีขึ้นโดยเฉพาะหัวหินเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ เป็นเมืองท่องเที่ยวแบบต้นๆของประเทศซึ่งชาวต่างชาติก็เยอะอาร์มว่าการกลับมาจัดแข่งขันกอล์ฟในหัวหินครั้งนี้ที่แบล็คเมาน์เทนเนี่ยก็น่าจะทำให้ ธุรกิจหรือเศรษฐกิจเราดีขึ้นเติบโตได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้วงการกอล์ฟเราตื่นตัวได้มากขึ้นหลังจาก AsianTour หรือ International Series ได้ ขยับเงินรางวัลเพิ่มขึ้นทำให้นักกอล์ฟตื่นตัวมากขึ้นชัดเจน แล้วก็มีโปรจาก ทั่วโลกที่เคย เป็นมือ top ๆของ AsianTour จะเป็น Order of Merit หลายคน ที่ยังเล่นอยู่ในทัวร์ที่ใหญ่กว่าก็กลับมาเล่นใน AsianTour อาร์มว่า มันทำให้เกมวงการกอล์ฟในเอเชียตอนนี้ตื่นตัวมากมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเด็กใหม่ๆบ้านเราก็เกิดขึ้นเยอะ ผมว่ามันก็ดีแน่นอนอยู่แล้วที่มีแมตช์ในเมืองไทยแล้วก็อยากให้มี อีกหลายๆรายการ
Now, we spoke to Prom earlier, who said that he'd roomed with you in Morocco, and you described that week to him as the happiest week of your year and maybe the best of even recent years. Could you explain what you meant by that at the time?
ก็คุณนิกไม่รู้ไปคุยกับน้องพงษ์มาตอนไหนนะคะบอกว่าน้องพงษ์บอกว่าแมตช์ที่โมร็อกโกเป็นแมตช์ที่อาร์มมีความสุขที่สุดเลยครับอยากทราบว่าแบบว่าอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมว่ามีความหมายยังไงแมตช์นั้น
ก็แมตช์ที่โมร็อกโกเนี่ย เป็น น่าจะรอบ 2-3 ปีที่อาร์มกลับมาเล่นใน AsianTour รายการที่โมร็อกโกเป็นของ AsianTour และอาร์มรู้สึกว่าตอนนั้นเล่นอยู่ยูโรเปียนทัวร์เนี่ยมันก็ อาจจะเหนื่อยจากงานหรือเล่นใน PGA ทัวร์เนี่ยต้องยอมรับว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงครับแล้วเราก็ต้องเล่นเผชิญกับมือระดับโลกที่เก่งขึ้นแล้วก็เด็ก มากๆจบจาก New Player เกิดขึ้นจาก college แบบเยอะมาก แล้วรู้สึกเล่นแล้วเครียดเล่นแล้ว ไม่ได้มีความสุขกับการทำงานเท่าที่อาร์มเคยเป็นไม่ได้ enjoy อะไรเงี้ยพอกลับมาเล่นโมร็อกโกรู้สึกว่าตัวเองได้ซ้อมกับพี่พรมแล้วก็นอนด้วยกันนอนห้องเดียวกัน กินข้าวด้วยกันใช้เวลาด้วยกันมันรู้สึกอบอุ่นเหมือนตอนเราเรียนตอนเมื่อก่อนตอนเด็กๆแล้ว ผมว่ามันลืมเรื่องกอล์ฟไปเลยว่าเราจะ ตั้งใจทำอะไรในอาทิตย์นี้ต้องการผลเป็นยังไงคือมัน flow ออกมาโดยที่เราไม่ได้ควบคุมมัน แล้วก็ผลงานที่เห็นนะอาร์มว่าจบ top 5 ที่โมร็อกโกน่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดในซีซั่นที่แล้วของอาร์มอาจจะมี top 10 บ้างบางรายการแต่ว่ายังไม่เคยขึ้นถึง top 5 อาร์มว่า ตรงเหตุผลตรงนี้ทำให้อาร์มกลับมาเริ่มสนุกกับเกมอีกครั้ง กลับมา enjoy กับเกมอีกครั้ง แล้วก็อยากกลับมาเล่นใน AsianTour ให้มากขึ้น
Now, you played in two International Series events last year, and obviously you arrived here and seen Black Mountains this week. What's your impression just in general of these events?
ก็ความประทับใจในโดยรวมครับ เพราะว่าน้องอาร์มเล่น International Series มา 2 ครั้งนะครับ เป็นยังไงบ้างกับทัวร์นาเมนต์
ก็ก่อนอื่นก็ต้องชม AsianTour นะครับว่าทำงาน ผมว่าเขาเดินมาถูกทางที่ผลักดันทัวร์นาเมนต์ของ AsianTour ให้ก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดตรงนี้ เงินรางวัลเยอะขึ้นทุกๆปี แล้วก็ มันรู้ต้องบอกว่าอาร์มเองเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆระดับโลกมาก็เยอะเล่นทุกเมเจอร์ทุก World Golf แทบจะ รายการใหญ่ทุกโลกทุกแมตช์ในโลกอาร์มเล่นมาหมดแล้วอาร์มรู้สึกว่า AsianTour เนี่ยกำลังพัฒนาตัวเองมาถึงจุดนั้น ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะไม่ถึงอยู่ใน gen เรา gen หลังๆ อาจจะได้เห็นทัวร์นาเมนต์ AsianTour ที่มีเงินรางวัลเท่ากับ PGA ทัวร์ปัจจุบัน ซึ่ง เราคิดว่าไม่นานเกินรอเราอาจจะได้เห็น แล้วก็มันจะมีผลต่อเด็กๆรุ่นหลัง New Gen ที่เกิดขึ้น ใน เมืองไทยหรือใน AsianTour หรือทัวร์เพื่อนนักกอล์ฟเพื่อนบ้านเราเนี่ย อันนี้อาร์มก็เลยมองว่าเราจะเห็นนักกอล์ฟในเอเชียไปเฉิดฉายอยู่ในเวทีระดับโลกมากขึ้น เพราะว่าอาร์มต้องบอกว่า นักกอล์ฟต้องการทุกคนอาจจะบอกว่านักกอล์ฟเล่นเพื่อต้องการ world ranking ที่สูงขึ้น แต่ว่า ผมว่าตัวเงินมันก็มีผลกับการซ้อมกับการอะไร ซึ่งเราไม่ได้ดูถูกว่าเราเล่นแมตช์เล็กหรือแมตช์ใหญ่แต่ว่า ถ้าเราชนะเราได้ทีละล้านเหรียญกับชนะเราได้ทีละแบบ50,000เหรียญมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วการเหนื่อยการทุ่มเทการฝึกซ้อมลงไป หรือการเสียเวลาวัยเด็กทั้งหมดลงไปอาร์มว่ามัน ทำให้เด็กตื่นตัวมากขึ้น
So Close House has been announced as the venue for International Series England in August. Is that an event that you'll expect to feature in your own schedule?
น้องอาร์มเดี๋ยวมันจะมีการไปแข่ง International Series ที่อังกฤษนะครับ ได้ book schedule นี้เข้าไปในตารางทัวร์ของตัวเองหรือยัง
ก็ <coughs> อาร์มเองยังไม่ได้นั่งคุยเรื่อง schedule serious กับ manager นะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งรายการที่เราจับตามองอยู่ว่าเราจะ ไปเล่นดีไหม แล้วก็ schedule มันจะไป fix ลงตรงไหนได้บ้าง ต้องบอกว่าพยายามจะลงเล่นให้มากที่สุดใน International Series แต่ว่า ต้องรอดู schedule อีกทีครับ แต่ก็ต้องบอกว่าสนใจสนใจมากๆ
And then just finally from me, just what opportunity do you think it presents AsianTour members in general by having events held globally?
ก็อาจจะตอกย้ำเมื่อกี้นะคะว่าการที่ International Series หรือว่า AsianTour เนี่ยมันมีแบบความก้าวหน้ามากขึ้นน้องอาร์มคิดว่ามันส่งผลไงต่อนักกอล์ฟบ้างครับ
โอ้ส่งผลแน่นอนครับ ก็อย่างที่บอกว่า ในเมื่อทัวร์ได้กระจายเขาบอกขยายตลาดเนาะจากเอเชียไปเล่นในยุโรปไปเล่น ยุโรปเหนือยุโรปใต้ในสกอตแลนด์ในอังกฤษใน ยุโรปเนี่ยมันทำให้นักกอล์ฟ AsianTour ผมว่าจะพัฒนามากขึ้นหนึ่งต้องเล่นกับสภาพอากาศที่ไม่เหมือนเดิมต้องเล่นกับสภาพสนามที่ยากขึ้นสิ่งแวดล้อม ก็แตกต่างมันทำให้นักกอล์ฟ AsianTour สามารถปรับตัว adapt มาใช้กับเวทีระดับโลกได้หลายๆคนจะเห็นว่าทำไม นักกอล์ฟเอเชียเมื่อได้เล่นรายการเมเจอร์หรือรายการใหญ่ๆก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีเพราะว่าเราเล่นอยู่ในเอเชียทั้งทุกๆอย่างมันไม่เหมือนกันทั้งสภาพอากาศสภาพสนามสิ่งแวดล้อม ผมว่าถ้าเกิดได้เล่นในยุโรปมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้นักกอล์ฟเราพัฒนามากขึ้นได้เล่นหลากหลายสไตล์มากขึ้นแล้วอาจจะเห็นนักกอล์ฟเอเชียได้ ชนะเมเจอร์ในเร็วๆนี้ก็ได้
Okay, any other questions?
คำถามจากพื้นที่พี่จูถามไหมคะ
อาร์มจะเล่น
ไม่ขายพี่อ๋อ
อ่ะ
ถาม
มันจะเล่นดีที่แบล็คเมาน์เทนที่มันผ่านมา
ใช่ครับ
อาร์มคิดว่าอะไรคือปัจจัยครับ
โอ้อะไรปัจจัยอ่ะผมว่า คือผมว่าต้องรู้จุดอ่อนจุดแข็งของสนามก่อน คือแบล็คเมาน์เทนเนี่ยเป็นสนามที่อย่างที่อาบอกไปว่ามันสามารถทำสกอร์ได้เยอะมากคือวันหนึ่งอาจจะเห็นนักกอล์ฟตี7 8 9 under เลย แต่ว่ามันก็จะมีนักกอล์ฟ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้บอกเขาตีไม่ดีเขาตีดีแต่ว่าไปอยู่ในจุดที่ยาก สกอร์7 under กับเกิน3ทีเนี่ยต่างกัน10 stroke แต่สนามเนี้ยเกิดขึ้นได้ วันแรกเราตีถูกจุดหมดเลยไม่ผิดจุดยากเลยจุดไหนไม่ควรอยู่เลยธงก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยได้พัตต์ทางขึ้นตลอดซึ่งเป็นสนามที่ทำแต้มแต่ถ้าวันไหนอยู่ในจุดผิดแบบจุดตีผิดพลาดไปแล้วอยู่จุดยากเนี่ยเป็นสนามที่ยากทันทีเพราะว่า สนามนี้เวลาผิดพลาดแล้วอ่ะ ผมว่าเขาลงโทษ เพราะว่าถ้าไปอยู่ในจุดที่ ตำแหน่งธงแล้วก็ตำแหน่งที่ลูกเราไปอ่ะยากที่จะทำ one chip one putt ได้ แทบบางจุดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเป็นแบบทางลงหรือ side hill อ่ะ ทำยากมากผมต้องบอกว่าต้องไปรอหวังพัตต์ไกลๆซึ่งอันนี้จะเป็น key หลักถ้าเราไปอยู่ในจุดที่ง่ายสนามไม่ทำแต้มได้
จริงๆแล้วอุปสรรคของสนามนี่จริงๆถ้าเจาะกันจริงๆเป็นอะไร
สนามนี้อุปสรรคผมว่าน่าจะเป็นเขาอะก็คืออย่างที่มันจุดเดียวกันเลยถ้าเกิดว่าเราตี อยู่ในจุดต้องบอกว่าถ้าช็อตดีๆของโปรทุกคนไม่ต้องการจะผิดอยู่แล้วถ้าเกิดลูกไหนมันผิดพลาดแล้วผิดพลาดอยู่ในจุดที่ง่ายสามารถ up and down ได้เนี่ย คือที่ถ้าผิดไปอยู่จุดง่ายมัน up and down ไม่ยาก แต่ตรงข้ามกันถ้าผิดไปอยู่จุดยากมัน up and down ไม่ได้ มันใช้คำว่าไม่ได้เลยครับบางจุดคือไม่ได้เลย คือต้องยอม ไปเลยซึ่ง มันไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าที่อื่นที่เราเล่นเนี่ยเราผิดพลาดไปเราเก็บได้ เราแค่ทำเบอร์ดี้หลุมนี้ไม่ได้เราทำพาร์แล้วเราไปหวังทำเบอร์ดี้หลุมหน้า แต่ในวันที่เนี่ยวันที่ไม่ดีของที่เนี่ยมันเก็บไม่ได้เลย ออกไปถ้ามันเกินเกินเกินปุ๊บนักกอล์ฟธรรมชาตินักกอล์ฟจะเร่งเกมตัวเองขึ้นต้องตีบุกมากขึ้นพอบุกมากขึ้นก็เปิดโอกาสให้การผิดพลาดเข้ามา การผิดพลาดเข้ามาแล้วอยู่ในจุดยากก็เซฟไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้บอกว่านักกอล์ฟแบบเอ้ยวันนี้ทำไมตีคนนี้เมื่อวานตี8 under วันนี้ทำไมตีเกิน3เพราะผิดจุดยากต้องยอมไม่ได้ว่าเขาชิปไม่ดีครับแต่จุดบางจุดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะพา
ครับขออะไรสักคำถามนะครับ
ครับ
เรื่องเยาวชนตอนนี้ให้ความสนใจกีฬากอล์ฟมากเลยนะฮะที่ว่าพ่อแม่จะส่งลูกไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยความได้เปรียบของที่ไปอยู่เมืองนอกนี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อผมว่าเรื่องนี้ผมพูดน่าจะหลายรายการแล้วพูดค่อนข้างเยอะ ผมแค่รู้สึกว่า ผู้ปกครองนักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยอยากให้ลูกประสบความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดา แต่ อาจจะมองที่ ความสำเร็จมากเกินไป นักกอล์ฟผู้ปกครองทุกคนจะมองว่า ยกตัวอย่างเช่นเจอหน้าเราหรือว่าเจอหน้าโปรโมโปรเมเจอหน้าโปรดังๆในเมืองไทยก็จะเอ้ยเนี่ยโอ้โหอยากให้ลูกเป็นเหมือนโปรอาร์มโปรโมเมมากเลยปีหนึ่งทำเงินไม่รู้กี่ล้าน เขามองแต่ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้น เขาไม่ได้มองความเหนื่อยในตลอดเส้นทางที่เราจะประสบความสำเร็จ แล้วทั้งตัวผู้ปกครองและตัวเด็กเนี่ยพร้อมที่จะเสียสละเวลา เสีย เวลาช่วงนั้นไปได้หรือเปล่าแล้วก็ เด็กคนที่คุณกำลังพูดถึงเนี่ย เขารักกีฬานี้มากแค่ไหน ผมไม่ได้บอกว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่เป็นไปไม่ได้ที่ยากมากมันเป็นกีฬาที่ยากแต่มันเป็นไปได้แต่ต้องใช้เวลากับมันเยอะต้องเป็นคนรักในกีฬานี้ทุ่มเท เด็กๆรุ่นหลังผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รักกีฬานี้จริงๆ เอาเด็ก 7-8 ขวบมาเล่นได้เลยถ้าเกิดเขาไม่ได้รักเวลานี้นะผมให้เขาตีได้ชั่วโมงเดียวเขาวิ่งเล่นละ แล้วเขาก็ไม่สามารถอยู่ในแดดได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นเด็กที่เขารักในกีฬานี้ให้เขาตีอยู่กับแดด5 ชั่วโมงเขาก็ทำได้เพราะเขาชอบเขามีความสุขกับกีฬานี้ ผมยกตัวอย่างหนึ่งอันที่ผมเห็นชัดเจน หนึ่งในนั้นก็จะเป็นนักกอล์ฟที่ผมรู้จักแล้วก็ค่อนข้างรู้จักดีหนึ่งในนั้นมีแจ๊ส แจ๊สเป็นนักกอล์ฟที่รักในกีฬากอล์ฟ คือ ซ้อมทั้งวันเป็นเด็กที่ซ้อมทั้งวันแล้วผมไม่ได้แปลกใจว่าวันหนึ่งเมื่อแจ๊สประสบความสำเร็จขึ้นไป top 50 ของโลกแล้วก็เล่นอยู่ในทัวร์เดียวกันแล้วก็อยู่ใน range เดียวกันเนี่ย ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะผมรู้ว่าน้องเป็นคนที่แบบ ซ้อมตลอดเวลารักกอล์ฟยืนตากแดดทั้งวันโดยไม่ได้เบื่อไม่ได้บ่นไม่ได้อะไรแล้วก็เขาก็โชว์ให้เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จได้ เด็ก gen หลังก็ต้องเป็นประมาณนี้ ถ้าเขารักกอล์ฟผู้ปกครองก็มีหน้าที่สนับสนุน แต่ผมก็ไม่อยากให้กดดันมากเกินไปไม่อยากให้เอาเป้าหมายมาตั้งมากเกินไปถือว่าเป้าหมายทุกคนมีเป้าหมายถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นทั้งความกดดันแล้วก็ เด็กบางคนก็เริ่มเด็กเมืองไทยเก่งเยอะฮะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไปไม่ถึงเป้าเพราะว่า ความตั้งใจอาจจะไม่มากพอยังไม่ได้รักกีฬานี้มากพอแล้วก็ ยังไม่โตเต็ม
ขอบคุณครับ
มีใครถามอีกไหมคะ
อาร์มในวัยเนี้ย เป้าหมายคืออะไร
โอ้วัยนี้แหละพี่ จริงๆแมตช์ซาอุดีเนี่ยผมเป็นนักกอล์ฟไทยที่อายุเยอะที่สุดในทัวร์นะ คือผมตลกมากเลยนะ ตอนที่ผมไม่ไปผมแก่สุดเลย ผมแค่รู้สึกว่าผมมาเล่นในทัวร์นี้ไม่นาน <laughs> คือตอนนี้ผม34แล้วแล้วก็เป้าหมายที่ผมอยากพิสูจน์ตัวเองจริงๆ ในจุดหนึ่งผมเคยนั่งคิดเหมือนกันนะพี่จูว่าเราเองก็ผ่าน ทุกอย่างมาแล้วนะ ขึ้นไปอยู่ 20 กว่าของโลก ผ่านทุกเมเจอร์ เล่นอยู่ใน PGA Tour European Tour AsianTour Japan Tour เล่นทุกทัวร์ที่มีแล้วอะ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่ผมตั้งใจต้องยอมรับว่าผมมันไม่ใช่ success บรรลุเป้าหมายผมทั้งหมด เพราะผมไม่ได้แชมป์ใน PGA Tour เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างผิดหวังในตัวเอง แต่ว่า มันก็อยู่ในเส้นทางอาชีพก็เข้าใจ ตอนนี้ปัจจุบันที่ผมอยากพิสูจน์ตัวเองครั้งเนี่ย อยากดันตัวเองกลับมาติดใน top 50 ของโลกให้ได้ อยากพิสูจน์ว่าเราเองจะกลับมาสู้กับเด็กๆรุ่นหลังได้ไหม หรือถ้าวันนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ คือตอนนี้เราก็ต้องพูดในหลักความเป็นจริงแล้วเราก็30 กว่าแล้ว ถ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว อะไรที่เราสามารถทำให้เด็กรุ่นหลังได้ เพราะผมพูดมาตลอดว่าผมมาเป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกใน PGA Tour แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่ามันไม่ใช่คนสุดท้าย เพราะบ้านเราเก่งขึ้นทุกวันมันเป็น generation ต่อ generation อย่างโปรบุญชูที่มีมาดีที่สุดของคนไทยที่มีมาในยุคนั้นก็โปรบุญชูก็เล่นอยู่ใน AsianTour ดีที่สุดของสมัยนั้นโปรประหยัดก็เล่นใน Japan Tour โปรธงชัยคือนักกอล์ฟที่เก่งที่สุดที่เมืองไทยเคยมีมา ก็อยู่ใน European Tour ส่วนผมไปถึง PGA Tour ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นหลังมันต้องชนะได้ มันเป็น gen ต่อ gen คือถ้าผมผลักดันตัวเองกลับไปอยู่ที่เดิมไม่ได้ ผมก็อยากผลักดันเด็กรุ่นใหม่ถ้าผมทำได้ อยู่ที่ตัวน้องๆด้วยว่าจะเปิดรับแค่ไหน เพราะเทคโนโลยีสมัยนี้มันพัฒนามาไกลมากแล้ว สมัยก่อน โปรบุญชูตีก็ต้องใช้เดินนับก้าว สมัยผมตีก็ใช้กล้องยิงระยะ สมัยนี้เด็กอายุ 12 13 ถือ TrackMan กันทุกคน โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ มันต้องพัฒนาได้เร็วขึ้น แล้วเด็กบ้านเราก็เข้าถึงข้อมูลทุกอย่างในโลกได้ทั่วถึงไม่แพ้ต่างชาติแล้ว
กลับมาที่สัปดาห์นี้อาร์มคาดหวังชนะ
ชนะพี่อยากชนะมาก ผมบอกเลยว่าอยากชนะมาก ผมเองไม่ได้นับทัวร์ไทยนะ ผมอาจจะชนะเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วมั้ง แต่ว่าก็เป็นรายการใหญ่ในบ้านเราสิงห์มาสเตอร์ แต่ว่าอาร์มมองว่าอาร์มเองไม่ได้ชนะระดับ นานาชาติมาก็ตั้งแต่4 ปีแล้วว่า 4 ปีได้แล้ว ผมเองก็อยาก ลุ้นครอบครองถ้วยใบนี้วันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง ต่อหน้าแฟนกอล์ฟซึ่งต่อหน้าครอบครัวมันน่าจะ เป็นเรื่องอะไรที่ประทับใจ ผมว่า ถ้วยใบนี้ถ้าผมได้ครอบครองมันทำให้ความมั่นใจ แล้วก็ การที่เรากำลังร่วมงานกับเทรนเนอร์สวิงโค้ช mental ทุกอย่างเนี่ย ผมว่ามันพิสูจน์ได้ว่าเราเดินถูกทางหรือผิดทางอยู่ ก็อยากชนะมากผมทุกอาทิตย์ผมแทบจะไม่เคยบอกเลยว่าผม ตั้งเป้าตัวเองมากแค่ไหน แต่ว่าอาทิตย์นี้ผมแค่รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเราอีกครั้ง
มีใครถามอีกไหมคะ
ไปขอถามไป
ครับ
ไอ้มีทิปดีๆสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ไหมครับ
มันก็มือใหม่ครับ
ครับ เดี๋ยว
มือใหม่นี่แบบเด็กๆหรือว่า amateur ทั่วไปครับ
เนี่ยสำหรับ อยากสนใจกีฬากอล์ฟ
โอเค ถ้าเป็น amateur ทั่วไปครับ เล่นกอล์ฟที่ผมเจอบ่อยสุดเวลาเล่นโปรแอมนะเขาจะถามเรื่องอยากตีให้ไกลทำยังไง อยากจะเป็นนักกอล์ฟที่ดีขึ้นทำยังไง ซึ่งผมไม่ค่อยตอบเรื่องทำยังไงให้ตีกอล์ฟให้ดีขึ้นนะ เพราะว่า ผมต้องบอกว่ากอล์ฟมันเป็นแค่กีฬาเข้าสังคมของพวกคุณอยู่แล้ว เวลาคุณเล่นแอมนะ บอกมันกีฬาเข้าสังคมพวก amateur ตีกอล์ฟให้มีความสุขก็พอแล้ว เพราะว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ย สังเกตทำไมโปรกอล์ฟเวลาในสนามไดเขาดูเครียดจังเพราะเขาแก้สวิงเขาทำสวิง การแก้สวิงไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากมาก แล้วเมื่อไหร่นักกอล์ฟ amateur ไปแก้สวิงอยากให้สวิงสวยๆเหมือนโปรดังๆระดับโลกอะ วันหนึ่งคุณก็จะไม่สนุกกับเกม อยากเล่นกอล์ฟมีความสุขครับ ก็ ตี ผมว่าแค่มาเดินออกกำลังกาย เห็นช็อตดีๆ แล้วก็ enjoy กับเกม เพราะว่าเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอยู่แล้ว กีฬากอล์ฟมันเป็นกีฬาแบบเล่นกับตัวเอง บางคนนะกอล์ฟ amateur จะเครียดเพราะว่าต้องเอาตัวเองไปเทียบกับเพื่อน ไปเทียบกับคนอื่น อยากเก่งขึ้น อยากดีขึ้น เก่งขึ้นก็ต้องซ้อมเยอะขึ้น ก็ต้องเอาเวลามาแลก เอาเวลาทำงานให้น้อยลง แล้วก็มาตีกอล์ฟมากขึ้น คุณยอมที่จะเสียสละหรือเปล่า ง่ายๆ simple เลย ถ้าอยากดีขึ้นก็แค่ซ้อมเยอะขึ้น